สวัสดีครับเที่ยงวันทันหุ้น EP ที่ 29 นะครับ ก็เป็นการอัปเดตทิศทางการลงทุนประจำสัปดาห์นี้นะครับวันที่ 25 นะครับจนถึง 28 พฤษภานะครับ ก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะมี ท่าทีของทาง เฟดนะครับอันนี้เดี๋ยวเราคุยกันที่ตลาดของพี่ใหญ่ก่อนเลยนะฮะก็ทางเฟดเนี่ยมีส่งสัญญาณอะไรบางอย่างออกมานะครับจาก Minute Meeting นะฮะที่ผมมองว่าอาจจะมีการ ลดปริมาณ QE เร็วๆนี้นะครับซึ่งก็ถ้าเกิดว่ามีการลดปริมาณ QE ลงมาตรงนี้เนี่ยคือแปลว่าเงินที่จะเข้ามาในตลาดลงทุนเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับซึ่งขาดสภาพคล่องเนี่ยอันนี้ตลาดก็จะไม่ชอบนะครับแต่ว่าก็มีนักวิเคราะห์บางท่านนะครับเขาก็มีมุมมองว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ลดมาเร็วๆนี้นะครับน่าจะยังคงสัดส่วนในการเติมเงินเข้ามาในระบบนะเดือนละ 120,000 ล้านนะครับ ไปจนถึงประมาณสิ้นปีนะแต่ผมมองว่าไม่แน่นะประมาณสักไตรมาสที่3เนี่ยอาจจะมีการ ลดเงินที่อัดฉีดเข้ามาในระบบด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมีส่วนหนึ่งที่เป็น สัญญาณบอกเข้ามานะครับก็คือมีการ reverse repo นะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยในการ repo นี่คืออะไรนะ repo ก็คือเป็น repurchase นะครับเป็นพันธบัตรแบบระยะสั้นนะฮะ เขาเรียกพันธบัตรไหมนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็คือเวลาตอนธนาคารนะครับมีธนาคารพาณิชย์ทั่วไปมีเงินสดเยอะๆมากๆนะครับธนาคารกลางเนี่ยก็จะไปดูดสภาพคล่องของเงินสดของธนาคารนะครับโดยการ ออกเป็นตัว พันธบัตรระยะสั้นข้ามคืนเนี่ยฮะเขาเรียกว่า repurchase นะครับก็วันนี้คือก็จะเอาเงินเก็บเข้ามาแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็จะเอาเงินสดเนี่ยคืนกลับไปนะคือมันก็จะมีการทำอะไรกันแบบนี้เพื่อเป็นการรักษาเรื่องของสภาพคล่องในตลาดด้วยนะครับซึ่งก็ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปล่อยไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ1วันนะ ประมาณ 350,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่งมีมูลค่าก็เทียบเท่ากันกับการทำ QE เนี่ยประมาณ3เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเลยเริ่มมีคนมองว่ามันอาจจะเป็นการที่เขาจะ ลดคันเร่งในการที่จะปล่อยเงินเข้ามาในระบบหรือเปล่านะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตัวเลขต่างๆนะครับในด้านของเศรษฐกิจนะครับตัวเลขอัตราการว่างงานดีขึ้นนะครับก็คือมีผู้ว่างงานเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็ในส่วนของการผลิตเนี่ยก็ดีขึ้นภาคบริการเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่ทำให้เป็นสัญญาณสะท้อนอย่างหนึ่งนะครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังจะกลับมานะฮะทีนี้ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐกลับมาเนี่ยจริงๆแล้วโดยปกติเราควรจะดีใจเนาะนะครับแต่ว่าในด้านนี้เนี่ยนักลงทุนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจกลับมาเนี่ยแปลว่ามันจะเป็นตัวบอกให้เฟดเนี่ยเริ่มเปลี่ยนนโยบายนะครับในการ จัดการตรงนี้นะครับก็คืออาจจะมีการลดเรื่องของเงิน QE เข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งอาจจะมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาด้วยนะครับแต่ผมมองว่าในเรื่องของ QE เนี่ยน่าจะ มีผลต่อตลาดมากกว่านะครับเพราะว่าเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ย มีการปรับลดประกาศเนี่ยมาตั้งแต่ตอนปี 2008 นะครับแล้วก็ดูแล้วเครื่องมือนี้อาจจะไม่ค่อยสัมฤทธิ์ผลเท่าไหร่ละนะครับแต่ QE มันแตกต่างกันตรงที่มันเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็ส่งผลต่อตลาดเลยนะครับฉะนั้นอันนี้ก็คือตลาดมันเคยชินกับยาแรงมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นยังไงนะฮะก็ตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของสภาพทั่วไปนะครับซึ่งผมก็มองว่าน่าจะต้องจับตาในส่วนของตลาดฝั่งอเมริกาต่อไปนะครับทีนี้ยังมีโอกาสในการที่จะลงทุนในฝั่งอเมริกายังไงบ้างนะครับก็ในช่วงระยะสั้นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมีดาวโจนส์เนี่ยเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงตอนนี้นะครับ ในส่วนของดาวโจนส์เนี่ยก็ขยับขึ้นมานะครับแล้วก็ NASDAQ เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับS&P ก็ลดลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีการโยกเงินนะครับจากกลุ่มหุ้นเทคนะครับก็คือย้ายไปกลุ่ม cyclical นะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือการเงินอะไรก็ตามนะฮะที่เป็นกลุ่ม old economy เนี่ยที่เขาจะได้ประโยชน์จากการที่เศรษฐกิจเริ่มกลับมาฟื้นตัวนะครับดังนั้นในตรงนี้นะครับก็ ในส่วนของหุ้นเทคนะครับระยะสั้นเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ได้มีนะครับอาจจะสามารถที่จะเข้ามาเก็บไม้แรกได้ละนะครับเพราะว่ามันก็มีการย่อตัวลงมาพอสมควรนะครับส่วนใครที่มีแล้วนะครับก็แนะนำว่าให้รอไปก่อนอันนี้ในส่วนของระยะสั้นนะครับแต่ว่าถ้าในระยะยาวนะครับใครที่เน้นในมุมมองของการลงทุนระยะยาวอาจจะมีกองทุน ที่มีหุ้นเทคอยู่ในพอร์ตของเราเองอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ผมก็มองว่าเป็นส่วนที่เราสามารถที่จะทยอยสะสมได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ลงทุนในกองทุนที่ไปลงทุนในหุ้นกลุ่ม ARK นะครับก็มีการย่อตัวลงมาหนักพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นก็คิดว่า แนวทางนะครับมุมมองเนี่ยถ้าเรากะว่าจะเก็บระยะยาวนะครับผมก็คิดว่าอันนี้เราอาจจะทยอยสะสมเพิ่มได้แล้วนะครับมาทางด้านหุ้นไทยนะครับหุ้นไทยเนี่ยตอนนี้ถ้าโดยภาพรวมนะครับในตลาดเนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรที่มาหนุนให้มันไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นกำแพงที่ 1,600 จุดเนี่ยผมมองว่าก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะไม่น่าจะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าใครยังสนใจที่จะลงทุนในกลุ่มหุ้นไทยอยู่นะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นในเชิงของ Stock Selection น่าจะดีกว่านะฮะมันอาจจะมีบางตัวที่ perform ได้ดีกว่าภาพรวมในตลาดนะครับแล้วก็ น่าจะต้องเป็นคนที่มีกลยุทธ์ในการเล่นกับ story นิดนึงแล้วกันนะฮะในสำหรับส่วนของหุ้นไทยนะครับแล้วจริงๆก็ต้องบอกว่าในภาพใหญ่ของทั้งโลกเลยละกันนะเราจะต้องติดตามเกี่ยวกับเรื่องของข่าวแล้วก็ story ออกมานะครับซึ่งมันก็จะมีผลต่อการที่เราจะโยกเงิน rotate ไปลงทุนในกลุ่มต่างๆนะครับ มาทางด้านเรื่องของ อัปเดตนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชิปนะครับ ชิปหรือพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับมันไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยชิปอาจจะขาดแคลนนิดนึงนะฮะเพราะว่ามีทั้งเรื่องตอนที่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเรื่องของตอนโควิดเริ่มเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนสายการผลิตนะฮะเพราะว่า ทั้งจะเป็นเรื่องของรถยนต์คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้เซมิคอนดักเตอร์อยู่แล้วนะช่วงนั้นเขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนการผลิตเนี่ยจากผลิตชิปให้กับรถยนต์นะครับก็ไปผลิตเพื่อ support ด้านอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมหรือว่าเกมนะฮะเพราะว่า เทรนด์แนวโน้มเนี่ยตอนณช่วงนั้นนะครับพอคนต้อง work from home เนี่ยคนคงไม่อยากจะมาซื้อรถแล้วก็มาจอดทิ้งไว้ใช่ไหมก็น่าจะไปใช้ชีวิตทางด้านของพวกอินเทอร์เน็ตเล่นเกมหรือเทคโนโลยีด้านอื่นนะครับคราวนี้พอมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสายการผลิตตรงนั้นไปแล้วเนี่ยวันหนึ่งพอช่วงปลายปีเนี่ยครับเริ่มจะกลับมาดีขึ้นนะฮะผู้คนบางประเทศก็มีการคลายล็อกดาวน์อันนี้ก็แล้วแต่ตามสถานการณ์ตามที่เราทราบมาเนาะก็เลยมียอดซื้อรถยนต์เนี่ยเริ่มเข้ามามากขึ้นนะครับเลยน่าจะมีหลายท่านน่าจะทราบข่าวอยู่แล้วว่าในช่วง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมีปัญหาคือชิปขาดแคลนนะฮะไม่ได้หายไปไหนนะฮะคือมันผลิตไม่ทันนะครับเพราะว่ามีการปรับสายการผลิตไปนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ บริษัทหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงขึ้นมาในช่วงนี้เลยนะครับก็คือไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็มีผลกระทบภายในประเทศเองด้วยนะครับจากการที่มีภัยแล้งนะครับซึ่งภัยแล้งตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลต่อการผลิตชิปด้วยเพราะว่าในกระบวนการผลิตเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำเยอะนะครับแล้วก็หลังจากผลิตแล้วเนี่ยก็ต้องใช้น้ำบริสุทธิ์ในการทำความสะอาดด้วยฉะนั้นเลยมีผลในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เขื่อนเนี่ยมันไม่มีน้ำในการผลิตไฟนะครับทางฝั่งไต้หวันเนี่ยก็มี เหตุการณ์ไฟดับนะเกิดขึ้นอยู่หลายครั้งนะครับเพราะนั้นพวกนี้เนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบนะครับก็จะมีรถยนต์นะมีเกมนะครับมือถือคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆคืออะไรที่ต้องใช้เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะเป็นขาลงของเขานะครับแต่ผมมองว่าในระยะยาวนะมันก็จะกลับมาอยู่ดีนะครับถ้าใครที่อยากจะสะสมนะครับก็ มีมุมมองคล้ายๆกับเมื่อกี้ตอนที่พูดถึงหุ้น tech นะฮะคือถ้ายังไม่มีเลยนะครับเริ่มเข้าได้แล้วแหละนะครับแล้วก็ถ้าจะเก็บระยะยาวนะครับก็อย่าไปหวั่นไหวกับราคาที่ย่อลงมาในช่วงระยะสั้นนะฮะดังนั้นคราวนี้เดี๋ยวถ้า ประเทศเรากลับมาไม่ใช่ประเทศเรานะครับทั่วโลกนะครับกลับมาเปิดเมืองได้ใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปหรือว่าอเมริกาก็ดีนะครับธีมการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะกลับมานะฮะก็จะมีหลายๆอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการจองโรงแรมนะครับสายการบิน รถยนต์นะครับ ที่ให้เช่ารถนะครับหรือว่าเป็นพวก entertainment ต่างๆนะครับจะเป็น cruise จะเป็นคาสิโนอะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มกลับมานะครับก็จะมีกลุ่มกองทุนนะครับที่จะเปิดตัวนะครับกำลังจะ IPO นะครับแล้วก็เข้าไปลงทุนได้นะครับก็จะมีSCB Travel นะครับ นี้เพิ่งอัปเดตล่าสุดเมื่อตะกี้เลยนะฮะก็เป็นกองที่จะไปลงทุนในกลุ่ม ETF นะครับคืออันนี้ไม่ได้ลงในกองเดียวนะคือไปลงใน ETF เนี่ยอยู่4หมวดด้วยกันนะครับก็มีพวก สายการบินนะครับมีเรื่องของธีมของการท่องเที่ยวนะครับ Booking แล้วก็เป็นพวกธุรกิจ Entertainment ในยุโรปนะฮะซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีโอกาสที่จะได้ประโยชน์นะฮะจากการที่มีการเปิดเมืองขึ้นมาใหม่นะครับฉะนั้นตรงนี้ยังไงก็ตามนะครับถึงแม้ว่าจะได้ประโยชน์นะครับก็จะเป็นในช่วงระยะสั้นเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากจะไปลงทุนในกลุ่มนี้นะครับก็คือแนะนำว่าอาจจะเข้าไปได้ในระยะสั้นนะครับแล้วก็ถือสักประมาณช่วงไม่เกิน3เดือนนะครับเราน่าจะต้องมีเป้าหมายของเราเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะควรจะถือสักประมาณเท่าไหร่ดีนะครับก็แนะนำว่าน่าจะประมาณสัก 5% นะครับถึงเต็มที่ก็คือ 15% จริงๆตรงนี้มันต้องบอกว่ามันเป็นการเข้าไปเก็งกำไรนะถ้าใครจะเข้าไปนะครับก็แนะนำว่าต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับถ้าใครที่คิดว่าเราสามารถที่จะจัดสรรเงินนะครับมาลงได้บางส่วนนะครับก็ลองแบ่งเข้าไปดูนะครับอันนี้ยังไม่ได้สามารถซื้อได้ทั่วไปนะครับเพราะว่ามันเป็น IPO นะก็อาจจะต้อง ติดต่อกับทาง คนที่ดูแลพอร์ตกองทุนรวมของเรานะฮะหรือถ้าใคร ยังไม่เคยเปิดบัญชีเอาไว้เลยซึ่งจริงๆน่าจะน้อยเนาะนะครับส่วนใหญ่กองทุนรวมนี่น่าจะมีหลายคนน่าจะเคยเปิดเอาไว้อยู่แล้วนะครับก็ลองสอบถามดูก็ได้นะฮะถ้าไม่แน่ใจทักเข้ามาใน Line @KellyVIcoach ได้นะครับเดี๋ยวผมลองประสานงานดูนะฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับมาดูทางด้านหุ้น tech ของจีนบ้างนะครับซึ่งก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับถูกกดดันจากหุ้น tech ที่อยู่ ในตลาดอื่นนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยหุ้น tech ของจีนเนี่ยจะ list อยู่ในฮ่องกงนะครับหรือไม่ก็ไปที่อเมริกาเลยนะครับก็ถูก regulator ของจีนเนี่ยถือไม้เรียวฟาดอยู่พอสมควรนะเลยทำให้ราคาเนี่ยมัน drop ลงมาแต่ยังไงก็ตามนะครับไอ้เพราะว่าราคามัน drop ลงมาเนี่ยแหละเลยเป็นโอกาสในการที่เราจะเข้าลงทุนได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธีม e-commerce นะครับหรือว่าเกมนะครับหรือว่าจะเป็นพวกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น WeChat นะครับหรือเรื่องที่เกี่ยวกันกับ FinTech ด้วยนะฮะก็ Alipay อะไรเงี้ยคือจริงๆกลุ่มหุ้นกลุ่มนี้เราก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับก็จะมี Tencent Alibaba จริงๆ Sea Limited อันนี้ไม่ใช่หุ้นจีนนะครับแต่ว่ามันก็คือจะอยู่ในกลุ่มนี้ที่มันคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้นะฮะดังนั้นพวกนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่ในระยะยาวเนี่ยยังไงเนี่ยมันจะกลับมาเติบโตต่อไปแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายทาง e-commerce นะครับซึ่งทางเว็บไซต์ Statista นะครับมีการรวบรวมยอดขายนะครับในตลาดของ e-commerce เนี่ยของจีนนะแล้วก็เทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกเลยนะครับคือจีนเนี่ยเท่ากับประเทศอื่นๆทั่วโลกรวมกันนะยอดขายเนี่ยนะแล้วก็ในอีกอนาคตนะครับอีกประมาณ 2-3 ปีข้างหน้านะครับเขาคาดการณ์ว่ามันจะโตขึ้นจากปัจจุบันนะครับซึ่งอยู่ที่ประมาณ 800,000 ล้านนะครับขึ้นไปจนถึงเป็น 1,500 เอ้ยไม่ใช่1 ล้าน 5 แสนล้านนะครับโอ้หน่วยมันเยอะมากนะครับก็ มีโอกาสที่มันจะเติบโตขึ้นไปได้อีกนะครับซึ่งตอนนี้ก็มองว่าราคาเนี่ยกำลังถูกลงมานะครับเมื่อเทียบกับการลงทุนในหุ้นฝั่งตลาดของอเมริกานะครับดังนั้นสรุปนะฮะไอเดียนะครับที่อัปเดตกันในสัปดาห์นี้นะครับก็ กลุ่มหุ้นเทคนะครับฝั่งอเมริกานะครับระยะสั้นนะถ้าใครอยากจะ เข้ามาเก็บเพื่อที่จะเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับคุณอาจจะเริ่มเก็บไม้แรกได้นะครับแต่ถ้าใครที่มีแล้วนะครับก็ต้องรอกลับเข้ามาฟื้นอีกทีหนึ่งนะครับส่วนถ้าใครที่สะสมในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นแผนการลงทุนระยะยาวส่วนตัวของเราเองอยู่แล้วหรือเราซื้อเป็นกอง rmf ssf นะครับพวกนี้ก็อาจจะทยอยสะสมเพิ่มได้นะครับทางด้านหุ้นไทยก็ลองหาหุ้นรายตัวน่าจะดีกว่าภาพใหญ่ของตลาดนะครับแล้วก็มี กอง SCB Travel นะครับซึ่งเป็นกองทุนใหม่ที่กำลังจะ IPO นะครับก็ IPO ในสัปดาห์นี้แหละนะก็สามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้ในระยะสั้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้ตอนต้นคลิปลืมพูด disclaimer นะฮะต้องบอกว่าการลงทุนนะครับมันมีความเสี่ยงนะอันนี้เป็นการให้ความเห็นนะครับในโดยส่วนตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่าคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นลูกค้าผมนะฮะดังนั้นก่อนที่ทุกท่านจะลงทุนเนี่ยนะครับต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็หาข้อมูลของเราเนี่ยเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะครับดังนั้นข้อมูลที่ผมให้เนี่ยเป็นมุมมองส่วนตัวนะครับถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยคือผมอยากให้พวกเราเนี่ยติดต่อกับผู้แนะนำการลงทุนที่ดูแลเราอยู่นะครับแล้วก็ลองถามมุมมองเขาดูว่าเขาแนะนำยังไงนะครับอันนี้มันไม่ใช่คำที่ผมแนะนำให้กับทุกท่านเข้าไปซื้อหรือขายอะไรนะครับก็ ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับใส่ใจกับสตางค์ของเรานะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการลงทุนนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเที่ยงวันทันหุ้นใน EP 29 นี้นะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เดี๋ยวเป็นวันพรุ่งนี้เลยนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้มีพิเศษนิดนึงนะครับปกติจัดจันทร์พุธศุกร์นะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เลื่อนมาเป็นอังคารก็จะเป็นอังคารแล้วก็พุธแล้วก็วันศุกร์นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนให้ทุกท่านฟังนะครับใครที่ฟังทาง YouTube อยู่ตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเวลามีคลิปใหม่ออกมาเราก็จะได้รับการแจ้งเตือนเข้าในมือถือเราเลยนะครับเดี๋ยวเราจะตัดมาทางฝั่ง เพื่อนๆที่อยู่ใน Clubhouse นะครับก็ให้มายกมือกันถามกันได้แบบ Real Time เลยนะครับทีนี้ตอนนี้นะครับใครที่ฟังทางพอดแคสต์อยู่นะครับแล้วอยากจะยกมือถามกันแบบ Real Time นะครับสามารถเข้ามาใน Clubhouse ได้นะก็ Android ก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้แล้วนะครับตอนนี้อาจจะมีบั๊กอยู่นิดหน่อยนะบางทีพูดแล้วในห้องอาจจะมีบางท่านไม่ได้ยินบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหายกันไปเองนะครับก็สามารถเข้ามาใน Clubhouse แล้วก็มา search หาคลับฉลาดการเงินนะครับหรือว่าจะ search หาคนก็ได้นะครับถ้า search หาคนก็ Kelly VI Coach นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีฮะ